สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้คุณหมอก็จะมาสอน การปฐมพยาบาลเมื่อเป็นอะไร เมื่อเป็นไข้ รู้จักไข้ไหม ไข้นะไข้อ่า ทำอะไรก่อนนะขั้นที่หนึ่งเวลาเจอว่ามีไข้ เจลลดความร้อนสอง ต้องคิดถึงยาลดไข้ก่อนนะแล้วยาลดไข้ให้กินแต่ว่าวิธีการกินต้องอ่านฉลากถามผู้ใหญ่ให้ดีว่ากินถูกหรือเปล่านะต้องดูที่อายุน้ำหนักของของคนด้วยนะเพราะนั้นขนาดยาต้องให้ถูกต้องและเราก็เช็ดตัวเพื่อเอาความร้อนส่วนเกินทิ้งออกไปเพราะนั้นเช็ดตัวต้องเป็นเบอร์ สามหลังจากนั้นต้องทำยังไง ดื่มน้ำ มากมาก หนึ่งวัดไข้ มันดังปิ๊ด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  อ่าหมดเวลาหยิบมาอ่านไข้สามสิบแปดองศา สามสิบแปดจุดห้าตัวร้อนแล้วกินยาอาจจะใช้เวลากว่าจะเทกว่าจะอะไร อ่ะหยิบเจล ระบายความร้อนก่อนอ่าออกมา อ่าไปให้ไปหยิบยาลดไข้มา ยาลดไข้ถ้ากินง่ายก็ดีแต่บางคนกินยากโอ้โหกว่าจะ ข้อตกลงกันอ้าวหยิบมาอ้าวเท ด้วยอ่ะแกล้งเทเฉยๆนะครับอ่า ทานยาลดไข้ นะ อ้าวตอนนี้กินสำเร็จแล้ว ขั้นที่ <laughs> ขั้นต่อไปทำอะไรต่อ เช็ดตัวอ้าวไปก่อนชุบน้ำมาก่อนนะเอาถือผ้าหน้าดีๆหน่อยรอบคอ อันที่สี่ ดื่มน้ำมากๆเอาเทน้ำให้ดื่ม ดื่มน้ำ <laughs> อ้าวอันสุดท้าย โรคระบาดได้นะเพราะนั้นเราก็จะต้องให้เขาป้องนะ อ่าแล้วก็ ให้ถูกด้านเอาแต่งจมูกแต่งจมูกให้เหมาะสมวัดไข้ก่อน ได้สามสิบเก้าองศาโอ้โห ตัวร้อนมากเลยนะต้องทำยังไงดีช่วยเหลือเพื่อนเอาแปะเจลลดความร้อนก่อนเลยเอาเลยแปะปึ๊บอ่า ช่วยระบายความร้อนต้องกินยาลดไข้อ้าวมาเลยยาลดไข้มาแล้วนะฮะขั้นที่สามอ้าวต้องใช้เท่าไหร่ดีนะเอาหนึ่งถ้วยเอาเทนะสามมาแล้วปุ๊บกินยาลดไข้อย่างเดียวไม่พอต้องทำอะไรต่อเช็ดตัวลดไข้ด้วย เอาน้ำก๊อกน้ำธรรมดาพอแล้วไม่ต้องน้ำเย็นนะครับนะบิดผ้าให้มาให้แห้งหมาดๆครับเริ่มเช็ดจากใบหน้าศีรษะหน้า ศีรษะแปะเจลไปแล้วใบหน้าซอกคอ ขาด้วยลำตัวด้วยนะครับอ้าวพออ้าวหลังจากนั้นขั้นที่สี่ อ้าวเอาน้ำเอาเธอต้องกินน้ำเยอะๆด้วยนะ เออเพราะน้ำจะช่วยเธอระบายความร้อนนะดื่มน้ำหน่อยนึงเพื่อช่วยระบายความร้อน แล้วก็อันสุดท้ายก็อย่าลืมเรื่องของการใส่แมสไหนเช็คแมสเพื่อนหน่อยดิ ถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องนะรู้ได้ไงว่าถูกต้องนะ อ่า ปลายอยู่ข้างหน้านะแล้วก็ดัดตามจมูกด้วยข้างล่างล่ะ คุมใต้คางลงไปเลยนะถูกต้องแล้วนะนี่คือการปฐมพยาบาลเด็กที่มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนนะครับ